สวัสดีครับผู้ที่เข้ามาชมรายการของเราวันนี้รายการนี้ คือรายการของ แฟมิลี่ สัญจร ซึ่ง แฟมิลี่ สัญจรของเราวันนี้นะวันที่
11
11 ธันวาคม
ธันวา
2554 เราได้รวม แฟมิลี่ สัญจรเราทั้งหมดนะครับมาเที่ยวที่จังหวัดชัยภูมิ
น้ำตกตาดโตน
ซึ่งจังหวัดชัยภูมิเองนะก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะยกตัวอย่างเช่น วนอุทยาน น้ำตกตาดโตน ซึ่งวนอุทยานน้ำตกตาดโตนนะเป็นส่วนหนึ่ง ของ วนอุทยานของประเทศ
อุทยานแห่งชาติใช่ไหม
อุทยานของชาติของประเทศซึ่งวันนี้นะครับท่านผู้มีเกียรติที่ชมรายการเราอยู่
ครับผม
เรามาถึงแล้วเรามาถึง น้ำตกตาดโตนแล้วนะครับน้ำตกตาดโตนจะห่างจากจังหวัดชัยภูมิอยู่ประมาณ20 กิโลเมตรโดยประมาณนะเราได้เข้ามานอนพักค้างคืนและได้รับการบริการจากหัวหน้าอุทยานคนใหม่
20 กิโล ครับ
ซึ่งเป็นน้องของกลุ่มแฟมิลี่ของเราสัญจรวันนี้ครับ ท่านหัวหน้าครับ
เชิญครับ
ได้พูดออกรายการซึ่งรายการเราเนี่ย
ครับ
ทุกท่านสามารถเข้าชมใน Facebook เราได้นะครับ
ครับ ครับครับก็สวัสดีนะครับทุกท่านครับผม นพวงศ์นะครับพิชชาตินะครับก็ ทำหน้าที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติตาดโตนนะครับซึ่งก็อุทยานแห่งชาติตาดโตนก็เป็นอุทยานที่มีความสำคัญของประเทศนะครับของภาคอีสานเรานะครับ ก็โดยเฉพาะของเราชาวชัยภูมินะครับ ตลอดถึงภาคอีสานซึ่งเป็นอุทยานที่สร้างรายได้มี รายได้จำนวนมหาศาลให้กับประเทศไทยนะครับรวมถึงคนในพื้นที่ อุทยานแห่งชาติตาดโตนก็มีความสำคัญ ในด้านทรัพยากรทางธรรมชาติมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของเราก็คือน้ำตกตาดโตนซึ่งเป็นที่รู้จัก ไปทั่วประเทศไทยและทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในช่วงฤดูการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติตาดโตนเฉลี่ยแล้วปีละประมาณ 300,000 คนนะครับก็สร้างรายได้ให้มหาศาล ซึ่งสิ่งอยากจะฝากไว้นะครับว่าทรัพยากรของเขานี่เขามีอยู่ในตัวของเขาแต่ว่าบางทีอาจจะถูกทำลายโดยผู้ ที่มีความเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนนะครับ อย่างที่ผมอยากจะเรียนนะครับว่า ทรัพยากรของอุทยานแห่งชาติตาดโตนหรือทรัพยากรของประเทศโดยเฉพาะด้านป่าไม้สัตว์ป่าเนี่ย จะคงอยู่ได้ก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายเราในฐานะชาวอุทยานก็พร้อมที่จะช่วยกันดูแลรักษาและปกปักรักษาทรัพยากรของป่าไม้สัตว์ป่าไว้ให้อยู่กับคู่กับประเทศไทยและอยู่กับทั่วโลกไปตลอดไปครับขอบคุณครับ
ครับขอถามหัวหน้าอีกนิดนึงท่านหัวหน้าย้ายมาอยู่ที่ วนอุทยานที่นี่นานหรือยังครับ
ผมก็ย้ายมาจากการทำหน้าที่ที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะครับผมมารับ การปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติตาดโตนเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา
มาวันที่1ครับนะฮะท่านหัวหน้าอุทยานซึ่งผมได้ <coughs> นั่งทานข้าวกับท่านเมื่อคืนนี้ท่านให้คำคมอยู่คำหนึ่งนะครับถ้าท่านที่เข้ามาชมรายการ ทาง Facebook เรานะฮะอยากจะไปใช้ก็ยินดีนะครับคือเราจะทำงานวันนี้ คือมีคนถามท่านว่าท่านจะอยู่ที่นี่อีกนานไหม ท่านบอกว่าขอเชิญท่านได้ไหมครับ
ครับครับผมคือการทำงานของผมแนวทางการทำงานของผม มาที่นี่ผมให้คำมั่นและคำสัญญากับชาวอุทยานว่าผมจะทำงานที่นี่ให้ดีที่สุดและสิ่งที่ดีจะทำและสิ่งที่ไม่ดีจะทำหลักของการทำงานของผมเนี่ยผมทำงานแค่15 วัน นะครับ15 วัน1วันนี้แล้วบวกไปอีก15 วันแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็บวกไปอีก15 วันเรื่อยๆจนถึงวันที่ผมมีคำสั่งที่เปลี่ยนสถานะหน้าที่ไปที่อื่นต่อไปครับ
ครับขอบคุณท่านหัวหน้าอุทยานเป็นอย่างยิ่งครับครับท่าน
ครับผมครับขอบคุณครับ
ที่เข้ามาชม Facebook ในรายการของเราเราจะพาท่านต่อไปอีกครับวันนี้วันที่ 11 เราจะพาท่านไปเรื่อยๆสำหรับที่วนอุทยานแห่งนี้เราขอขอบคุณหัวหน้าอุทยานที่ให้การดูแลทีมแฟมิลี่สัญจรเราวันนี้ด้วยความขอบคุณสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ